วันและคืนจะบวกใจ เก็บความหมายรักเราให้ยาวนาน ที่เธอเคยบอกฉันยังจำมัน จะให้ความสำคัญต่อกัน
ส่วนทางเข้านะฮะจะเข้าจากมัสยิดเขาเรียกว่ามัสยิดบางโงนะฮะมันจะมีเส้นทางเข้ามา ตรงนี้นะฮะร้าน จะมีทางเลาะอีกเส้นทางหนึ่ง ข้างๆมัสยิดเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้านหน้านะ
Jual, jual, jual. Dia jual dia.
Lauk ke? Lauk bote.
ตอนนี้สำคัญ <laughs> ไปใส่
Untuk tak ada, baik ini dah habis lah.
Mulai saya habis dah.
Ada cahaya pun tak ada dia. Itu yo tak panggung. Dia telah tanya kali.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Potong aduh, air potong halu lah tak ada hari air tu.
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยไป
Air lah buat hari esok. Oh, hari tu tak air dah tak ada ni. Hari
ไม่ต้องไม่เป็นไรภาพตรงนี้เราทับซาวไม่ได้ใช้เสียง คุยได้เลยคุยตามสบาย Boleh masuk kelong tak ramai-ramai ni. <laughs> ให้ดูที่ซื้อมาเมื่อกี้เป็นข้าวยำที่ผมชอบนะครับ
Ni depan buku
<laughs> ขนมโบราณ อ่านี่ไปแล้วไปแล้วนะผม <laughs> ไปแล้วไปแล้ว อันนี้คือข้าวยำตูมี่นะ ซึ่งเป็นข้าวยำที่แบบว่า เป็นเป็นคนพื้นถิ่นจริงจะรู้จัก แล้วก็เริ่มหายากขึ้นหลังๆมาเนี่ย ข้าวยำแบบดั้งเดิมแล้วก็ที่เด็กๆชอบจะมีเขาเรียกอะไรนะมีนี่ ไก่ไก่หวาน
ไก่หวาน
คือประมาณแบบรสชาติแบบว่า เหมือน ก็ก็คือเหมือนคล้ายๆไก่หวานทั่วไปแต่ว่าความพิเศษคือเขาจะแบบว่า ไม่ได้ปรุงแต่งผงชูรสอะไรมากจะเป็นรสรสมือแม่มากกว่า จริงๆอยากกินปลาโอมากกว่าแต่ว่าหมด <laughs> หมดก็เลยได้แกงไข่มา แต่ว่าตอนนี้ขอกินข้าวยำเขาเรียกว่าข้าวยำบูดูตุม มันจะไม่เหมือนข้าวยำทั่วไป
มีเธออยู่ตรงนี้ก็ไม่ขออะไรอีกเลย ทุกลมหายใจที่มีมันเป็นของเธอเสมอ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แค่ได้รักเธอไปจนวันสุดท้าย เท่านี้ก็พอ